ตัวนี้นะครับ สองจุดสามหนึ่งนะครับ
เมื่อกี้สี่หนึ่งครับนี่สามหนึ่ง
ออสไม่แต่งนะฮะ
สองสามหนึ่งครับ น้ำตาจะไหล
สวัสดีครับ อ๊อดแม่แตงเชียงใหม่นะครับ ช่องของผมนะครับ แนะนำเคล็ดลับเทคนิค การแก้ไขปัญหาหน้างาน การแข่งขันตกปลาสวายนะครับ เพื่อให้สามารถเอาตัวรอดในการแข่งขันแต่ละแมตช์ให้ได้นะครับ มาเข้าไปคุยกันที่แฟนเพจ Facebook ของผมนะครับน้าอ๊อดแม่แตงเชียงใหม่ เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ฝากกดติดตามนะกดกระดิ่ง เลือกทั้งหมดเพื่อที่จะไม่พลาดเทคนิคเคล็ดลับดีๆก่อนใครนะครับ สวัสดีครับ อ๊อดแม่แตงเชียงใหม่นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาจังหวัดตากนะครับ บ่อตกปลาเกษมฟิชชิ่งปาร์คจังหวัดตากนะครับ เป็นรายการ หนึ่งแสน บาทนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับจะมีเคล็ดลับมีเทคนิคยังไงนะครับ ก็จะมาแนะนำ เพื่อนๆนะครับ ในการแข่งขันนะครับ เทคนิคแรกผมจะใช้เป็นทุ่นลอยนะครับ เนี่ยนะครับ แบบนี้นะครับ ทุ่นลอยใส่ตะกร้อซิ่งนะครับ ระดับที่ใช้ก็จะลึกประมาณ เก้า ฟุตนะครับ เพราะว่า พื้นที่บ่อน้ำลึกประมาณ หก เมตรนะครับ ก็จะมีเคล็ดลับมีเทคนิคยังไงจะคอยแนะนำกันไปในตอนแข่งเลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเลือกทั้งหมดเพื่อที่จะไม่พลาดเคล็ดลับเทคนิคดีๆนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะแข่งแล้วนะครับ เริ่มแข่งแล้วนะครับ ผมก็มาดูการใส่เหยื่อนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เกี่ยวขนมปังขาวชิ้นเล็กๆนะครับ ตัวเหยื่อผมจะใช้เป็นขนมปังขาวนะครับ แล้วก็ผสมขนมปังบ่อเป็นหลักนะครับ เราการปั้นตะกร้อซิ่งนะครับ ก็มีเพื่อนๆสอบถามมานะครับ ก็ผมจะทำให้ช้าๆนะครับ มาดูกันนะครับ ชั้นแรกนะครับ เอามาพอประมาณนะครับ หุ้มชั้นเล็กๆก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ บีบพอสมควรนะครับ แล้วก็ ชั้นที่สองนะครับ ค่อยๆโปะตามไปนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ โปะเหยื่อเข้าไปนะครับ เนี่ยนะครับ ตามนี้นะครับ แปะไว้ข้างนอกก่อนนะครับ ดูเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ
ครึ่งแรก เที่ยงครึ่งนะฮะหยุดครึ่งชั่วโมงนะครับแข่งถึงเที่ยงครึ่งนะฮะ หยุดพักครึ่งชั่วโมงนะครับ ปลาตัวแรกเป็นผู้จับฉลากนะฮะสองสองสองสามสองสี่นะครับ ปลากิ๊กเพิ่มจากจับฉลาก หนึ่งขีดนะฮะ ปลาไส้รองสามจุดศูนย์ศูนย์นะครับ ปลากิ๊กกับไซรองเริ่มตอนบ่ายนะฮะบันทึกตอนบ่ายนะครับ ภาคเช้าบันทึกปลาไซเอกและปลาน้ำหนักนะครับ
หลุดไปนะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวตามกันต่อนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็มากับทีมงานพี่น้องจังหวัดลำปางนะครับทีมงานพี่ตู่ครัวเบ็ดกำนันนะครับก็พี่บอลนะครับ ก็เพื่อนๆจากลำปางนะครับก็มาเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับว่าเราจะมีช่องกันหรือไม่นะครับวันนี้นะครับเอากินแล้วนะครับ โอ้ หลุดอีกแล้วนะครับ สองตัวเลยนะครับ เดี๋ยวตามกันต่อนะครับ วัดหลุดไปสองตัวแล้วครับจมมันวิ่งแล้วนะครับหลุดเฉยเลยนะครับ เดี๋ยวนะพี่นะ ตัวนะครับ ก็ตัวแรกนะครับ ยังไม่รู้นะครับว่าวันนี้จะแข่งไซส์ไหนนะครับก็ต้องรอเพื่อน นักกีฬาไป จับฉลากนะครับ เล็กๆใหญ่ๆนะครับก็ค่อยตามกันไปก่อนนะครับตัวนี้น่าจะเล็กนะครับ ก็จุดที่เราตีนะครับผมจะเริ่มตีบริเวณชายฝูงก่อนนะครับเนี่ยนะครับก็ ดักรอบนอกนะครับเดี๋ยวเข้าไปในฝูงตัวเล็กเยอะนะครับ ค่อยๆดักหาระดับหาจังหวะกันก่อนนะครับว่า จะอยู่ระดับที่เราล็อกไว้หรือไม่นะครับ จังหวะปลากินแปลกๆนะครับอมแล้วทุ่นวิ่งมานะครับวัดไม่ค่อยติดนะครับ
ฉลากโดยทีมงาน เป็น fishing นะฮะจับมาแล้วนะครับ แข่งปลาไซส์ สองจุดสามศูนย์ นะฮะ ปลาไซส์สองสามนะครับปลากิ๊กสองสี่นะฮะ
จับฉลากแล้วนะครับวันนี้นะครับเราแข่งปลาไซส์อยู่ที่น้ำหนัก สองจุดสามศูนย์ กิโลนะครับชิงรางวัลเงินแสนกันนะครับ ดูกันนะครับ
เป็นปลาเผานะ สองแปดสี่นะครับ
ปลาตัวเล็กค่อนข้างเยอะนะครับก็ค่อยๆจั่วกันไปก่อนนะครับ
ปลาไซส์สองสามนะ ปลากิ๊กสองสี่นะครับปลาไซส์รองสามจุดศูนย์นะแล้วเป็นประเภทปลาน้ำหนักนะครับ
นี้ผมจะลองฝังเหยื่อนะครับซ่อนติ่งไว้ข้างในนะครับ ก็จะซ่อนติ่งไว้ในตะกร้อนะครับ หลบตัวเล็กก่อนนะครับ ปลาเล็กค่อนข้างเยอะนะครับ แปะข้างในนะครับก็หุ้มไปเลยนะครับ ปิดไว้ให้มันแตกตัวช้าหน่อยนะครับเพื่อหลบปลาตัวเล็กนะครับลองดูนะครับ ตีใกล้ๆเลยนะครับเอาชายผงไกลๆเลยนะครับลองดูนะครับ ตีเข้าไปในใกล้ตัวเล็กมันกินไวนะครับ ปลาค่อนข้างเยอะนะครับบ่อนี้นะครับ โอ้โหตัวเล็กเยอะนะครับ ต้องพยายามหลบตัวเล็กนะครับหาปลาไซส์นะครับ ช่วงเริ่มแรกนะครับปลากินจัดนะครับเล็ก เล็กรวมเลยนะครับตัวใหญ่นะครับมันค่อนข้างที่จะยากนะครับมาชิงจังหวะหาปลาใหญ่ในฝูงปลาเล็กนะครับ ต้องหาจังหวะและโอกาสดีๆนะครับ
ของบินนะ สองหนึ่ง
เป็นเกมที่ค่อนข้างยากนะครับปลาอยู่ฝูงเยอะนะครับกินจัดนะครับ ตัวแรกนะครับก็มาเทสน้ำหนักกันก่อนนะครับ
ของเราครับตัวนี้
จุ่มแล้วนะครับเนาะ
โอเคครับ
สองจุดสองแปดนะครับ
อะไร
ตัวตัวแค่ไหนวะไหนดูหน่อยดิ
สองสองแปดก็โอเคเนาะ
จุ่มหน่อยจุ่มหน่อย
ได้อยู่
เซฟไปเลยครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ มาลุ้นปลาตัวแรกกันนะครับก็เทน้ำหนักกันก่อนนะครับ จุ่มหน่อยจุ่มหน่อย ก็กว่าจะหาปลาตัวใหญ่เจอนะครับตัวเล็กเยอะมากนะครับวัดกันดู โอ้สองศูนย์ห้านะครับไปตามต่อนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ปลานะครับเราตียังไงก็กินนะครับ แต่ว่ามันหาไซส์ไม่เจอเลยนะครับตัวเล็กเยอะมากนะครับกว่าจะหาไซส์ได้แต่ละตัวนะครับโอ้โหสุดๆเลยนะครับ เยอะกันจะเป็นตะคริวเลยนะครับ ปรับระยะนะครับแก้ไขหน้างานนะครับ ปรับระดับความลึกความตื้นนะครับระดับไหนกิน กินอย่างเดียวแล้วครับบ่อนี้นะครับโอ้โหกินอย่างจัดเลยนะครับ หาไซส์ไม่เจอกันนะครับ ก็เพื่อนๆแถวข้างก็ยังไม่มีใครได้ไซส์นะครับของผมสองสามหนึ่งนะครับโอ้โหน่าเสียดายนะครับเกินคลิกนะครับ ก็ลุ้นกันต่อแล้วครับตอนนี้ก็จะเข้าชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะครับ เราจะหาบ้านเจอหรือไม่นะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ลุ้นโค้งสุดท้ายนะครับ ตีชายฝูงนะครับขยับเข้าขยับออกนะครับใกล้ๆนะครับก็ยังกินนะครับแต่ว่าตัวเล็กนะครับ
จุดสามศูนย์นะครับ
คนอื่นก็ได้กันนะครับสองสามศูนย์นะครับชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับ เราจะหาเจอหรือไม่ครับผม ตามกันเรื่อยๆเลยนะครับ เปลี่ยนมาเป็นตะกร้อที่มีตะกั่วถ่วงสิบกรัมนะครับเพื่อให้เหยื่อนะครับลงถึงพื้นเร็วๆนะครับเพราะว่าลงข้างบนนี่ปลาตัวเล็กกินไวนะครับ ก็ปรับเปลี่ยนนะครับปรับตะกั่วให้เหยื่อลงไวเลยนะครับ ไปลุ้นปลาด้านล่างแล้วนะครับ ใส่เหยื่อนะครับผมจะแปะเหยื่อไว้ในนะครับซ่อนติ่งนะครับ ซ่อนติ่งนะครับก็ หุ้มเหยื่อนะครับเพื่อให้ปลามันกินช้าลงหน่อยนะครับ มันตัวใหญ่มันเข้ากินไม่ทันนะครับ โอ้ยังเล็กอยู่นะครับ
สี่สวนะฮะ สองสองหนึ่งนะครับ สองเจ็ดแปดนะครับ
ลุ้นปลาสามโลนะครับตอนนี้ ทำไงดีครับ มัดเลยครับ ทุกฝั่งครับ แปดเก้าแล้วมาถึงอ่ะ แปดกว่า ไม่ทันครับผมอ่ะตามต่อ พอมีน้ำหนักบ้างนะครับ เรามาดูไซส์อีกทีนะครับ มาแล้วครับ ถูกที่ถูกเวลาหรือไม่นะครับ
หนึ่งเก้าหกนะครับ
มาลุ้นกันนะครับตอนนี้นะครับถูกที่ถูกเวลาหรือไม่นะครับ สองสามศูนย์นะครับ ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับ
เพชรนะครับตัวนี้
ต้องเต็มเข็มนะครับถึงจะรอดชัวร์นะครับ ขอให้ได้ขอให้โดนเอ้า
อ๋อไม่แตงนะ
มาบุกเมืองตากนะครับวันนี้นะครับจะตีเมืองแตกหรือไม่นะครับเอ้าลุ้นดูตอนนี้ครับ เอ้า โอ้โห สามหกครับไปต่อครับเอ้า ก็ตอนนี้นะครับขยับมาอยู่ตรงหัวบ่อนะครับมุมบ่อนะครับ เปลี่ยนจุดดูนะครับเพราะว่าพอดีพี่ๆอยู่ตรงนี้นะครับ มาแวะดูนะครับ ขวานะครับขวาในนะ โดนใครบ้างโทษทีนะจ๊ะพี่จ๋าโทษนะจ๊ะ โอ้โหหลุด อืมกว่าจะกิน ตามต่อครับตามต่อ ตรงนี้มันขึ้นช่องเยอะนะครับ ขอเบียดสักหน่อยนะครับเผื่อจะมีช่องมีช่องกับเขาบ้างนะครับมาประกบพี่น้อยนะครับพี่น้อย พี่น้อยนี่ตัวเก่งลำปางเลยนะครับ แมตช์ที่แล้วก็สี่สองศูนย์โดนนะครับโดนช่วงสุดท้ายอยู่นะครับรับที่สองไปนะครับ น้องๆยังจำกันได้นะครับ ขอให้ได้ขอให้โดนจ้ะ
กินตรงไหนกินปุ้นครับ
เดี๋ยวลุงน้อยจะจัดการให้
ก็ตรงนี้กินไหนกินกินนี่หรือว่ากินนู่น
ตัวนะครับ ไม่มีไซส์นะครับ
เซ็ตหน้าอามแล้วบัส
ข้างนอกด้วยเหรอ โอเค
ทำอะไรแล้วไม่ช่างด้วย ปล่อยให้ผ่าน
ขวานะครับขวานิดนะขวานิดนะครับ เล็ก ตีเบ็ดนะจ๊ะ
นักอะ ต้องปลาดึงรุดดึงรุดจะได้ประเดี๋ยวนี้ ฮะ มันเกิน
อ่ะหลุดอีก ปาตัวนะครับขวานะขวานะขวานะครับขวานะขวานะขวานะ
เจ็ดนะครับ
เล็กไปหน่อยนะครับ ก็ มันจะเลิกนะครับต้องตัดสินใจนะครับ เล็กผมปล่อยไปเลยนะครับ
ตอนนี้ช่อง
เริ่มมีน้ำหนักดีขึ้นมานะครับช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ
ขอมาเลยนะ
ลุ้นกันนะครับ
เพื่อไม่ให้มีปัญหานะครับ กีฬาทุกท่านนะและผู้ติดตามนะครับขอบ่อทุกๆบ่อนะครับ ที่มาร่วมสนับสนุนในวันนี้นะทางบ่อต้องขอขอบคุณนะครับ
เหลือประมาณยี่สิบนาทีนะครับก็ยังหาไม่เจอนะครับจั่วจังนะครับตังไม่เอานะครับ สุดๆเลยนะครับวันนี้นะครับ
เวลา สี่โมงเย็น สี่สิบเจ็ด นาที
สุดยอดแห่งความยากนะครับวันนี้นะครับ
ปิดคิ้วนะฮะ
หาแบบเร่งไม่หยุดเลยนะครับ
สองศูนย์เก้านะครับ
หาไม่เจอนะครับ ปลาง่ายนะครับเอาไซส์นี้ครับสุดๆเลยครับ ต้องหาปลาไซส์ในดงปลาเล็กนะครับ เกมที่ค่อนข้างยากนะครับ
ไหลลังนะฮะ
แต่ก็เป็นเสน่ห์ในการตกปลานะครับ
สองหกสามนะครับ
หากเราได้ในความยากนะครับเราติดรางวัลนะครับก็รอดนะครับ กว่าจะหาคนมาทับได้นี่ก็ ลุ้นกันน่าดูนะครับ เป็นเกมที่สนุกนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างยากนะครับ ทุกคนก็ยังมีโอกาสเสมอนะครับตอนนี้ยังไม่หมดเวลานะครับเหลืออีกประมาณสิบกว่านาทีนะครับ มีสิทธิ์กันทุกคนนะครับ
ตกไม่เก่งนะ
ตัวแล้วตัวเล่านะครับยังไม่ได้ตัวใหญ่นะครับโอ้โห ออกอยู่กลางฝูงนะครับตัวใหญ่นะครับเราก็พยายามบี้เข้าไปนะครับไม่เจอโทษทีครับโทษทีครับ มันมีปลาไซส์ตัวใหญ่ๆนะครับเห็นมันอยู่ตรงฝูงนะครับตัวใหญ่ๆนะครับผมพยายามตีนะครับ ส่วนมากเจอตัวเล็กนะครับมันไม่ค่อยกินนะครับ ก็ปรับระดับไล่ ทุกระดับนะครับมันก็กินนะครับแต่มันหาตัวใหญ่ไม่เจอครับสุดๆเลยนะครับวันนี้นะครับ หาค่อนข้างยากนะครับ แถวนี้ไม่มีใครมีช่องเลยนะครับ <laughs> กับเพื่อนๆจากพิษณุโลกนะครับก็หาช่องนั้นไม่เจอนะครับ เฉียดกันไปเฉียดกันมานะครับ มียังมีช่องยัง เอาสายไกลนะครับสายไกลตัวนะสายไกลตัวนะครับสายไกลนะสายไกลนะ จะน้ำหนักจะได้ไหมครับ
สองสี่แปดนะครับ
ขณะนี้เวลา สี่โมงเย็น ห้าสิบห้า นาท
ห้านาทีสุดท้ายนะครับโอ้ยโทษทีโทษที
ี ขณะนี้เวลา สี่โมงเย็น ห้าสิบห้า นาที
เหลือเวลาห้านาทีนะ ผมจะกดอีกที ห้าสิบเจ็ดนะครับหลังจากนั้นสามนาทีสุดท้ายนักกีฬาต้องบริหารเวลากันเองนะ เป็นเกี่ยวกันพันกันนะนักกีฬาต้องเคลียร์สายกันเองนะครับ
ใจเย็น
เข้าให้ทันทั้งตัวปลาและคันเบ็ดนะครับ
มาลุ้นตัวสุดท้ายกันนะครับรอช่างนะครับ จะมีผลงานหรือไม่นะครับวันนี้นะครับ พระเอกจะมาตอนสุดท้ายหรือไม่นะครับมาลุ้นเอานะครับตอนนี้ผม ได้เสียแน่นอนนะครับตอนนี้นะครับ จะถูกที่ถูกเวลาหรือไม่นะครับแค่นั้นนะครับ มาลุ้นปลารอช่างกันนะครับของผมตัวที่สี่นะครับตอนนี้เหลือสี่ตัวปลานะครับ
ได้เลยนะมีสี่ตัวเท่านั้นนะครับ
ผมดู สวยทุกตัวเลยนะครับตอนนี้นะครับ
สายหางสายหาง
สวยทุกตัวเลยนะครับใครจะโชคดีนะครับ
ครับมีใครมาชมแล้วนะฮะจากเครื่องช่างแล้วนะครับ
สี่คนนะครับใครจะโชคดีนะครับเอ้าดูตัวแรกกันก่อน
ตัวแรกทีมงานไล่หลังนะ ขึ้น
โอ้โห
สอง
โอ้โห
จุด สองเจ็ดนะครับที่สองนะฮะ
สามสามทำไงครับ
ตกปลา
สี่สี่
โผเก้าต้นนะครับ
ส่วนสาม
สองห้าเจ็ดนะครับ สามของใคร ไปตัวที่สาม
เอาเนี่ยให้ดำจับ
ที่อะไรสวยอันนี้ก็สวย
จุ่มจุ่ม
เชื่อแล้วครับ
ตกไม่เก่งนะครับ
พันผ่านพันผ่าน
สองสองสามนะครับตัวสุดท้ายนะฮะ
ลุ้นตัวสุดท้ายนะครับของผมนะครับ
ออนไม่แตงนะครับ ตัวสุดท้ายแล้วนะฮะ
พระเอกพระเอกจะมาตอนสุดท้ายหรือไม่นะครับ ขอให้ได้ขอให้โดน
ตัวสุดท้ายนะฮะ ยังไม่นิ่งนะครับ เรียบร้อย สอง จุด สามศูนย์นะครับ เป็นไปได้นะ
สองสามศูนย์นะครับเราทำได้นะครับพระเอกมาตอนท้ายนะครับโอ้โห สุดยอดนะครับ บุกเมืองตากครับครั้งแรกนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมได้ปลาตัวสุดท้ายนะครับเข้ามารอชั่งมีสี่ตัวสุดท้ายนะครับ ผมได้ สองจุดสามศูนย์ นะครับชนะคาตาชั่งเลยนะครับ ก็จบเกมตัวสุดท้ายนะครับโอ้โหพระเอกมาตอนสุดท้ายนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณบ่อตกปลาเกษมฟิชชิ่งปาร์คจังหวัดตากนะครับก็วันนี้ผมมาตีเมืองตากได้แล้วนะครับขอบคุณทีมงานพี่น้องจากจังหวัดลำปางนะครับทีมงานพี่ตู่ครัวเบ็ดกำนันนะครับแล้วก็น้องๆนะครับที่มาช่วยด้วยกันวันนี้ครับผมขอบคุณผอ.มากครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ